สวัสดีครับ เก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับวันนี้เป็นวันที่ 3 สิงหาคมนะครับพุทธศักราช 2567 ซึ่งวันพรุ่งนี้วันที่ 4 สิงหาคมจะเป็นวันที่มีการมอบรางวัลการประกวดพุทธศิลป์พระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์พระประธานอู่ทองและก็พิมพ์พระประธานที่มีเส้นนิสีนะ1เส้น ซึ่งจะจัดที่โรงภาพยนตร์ IMAX นะครับที่ไอคอนสยาม เริ่มเวลาลงทะเบียนที่ 10 นาฬิกาหรือ 10 โมงเช้านะครับลงทะเบียนเลยนะไม่เกิน 10 โมงครึ่งจะเริ่มพิธีการทั้งหมดซึ่งคราวนี้นะครับ จัดในโรงภาพยนตร์ IMAX เนี่ยถือว่ายิ่งใหญ่มาก แล้วก็นี่คือถ้วยรางวัลนะครับซึ่งเป็นถ้วยรางวัลที่โดยเฉพาะรางวัลที่ 1 2 3เนี่ยนะครับมี ลักษณะของถ้วยเนี่ยที่แตกต่างจากรุ่นที่ 1 นี่จะใหญ่กว่ามากนะครับและที่สำคัญคือรอบนี้เนี่ยจะเป็นรอบที่มีการนะครับ กรรมการแต่ละท่านได้ตัดสินมาเรียบร้อยแล้วนะครับคะแนนตอนนี้ จะมีการประกาศนะครับในโรงภาพยนตร์ส่วนการชมนะครับก็จะมีการส่องพระ นะครับรอบนี้จะชัดและคมชัดกว่าเดิมด้วยกล้องรุ่นใหม่นะครับของเราด้วยนะครับแล้วก็จะมีการถ่ายทอดอธิบายองค์ความรู้ต่างๆเพราะฉะนั้นงานเนี่ยถือว่าจัดได้ดีกว่าครั้งแรกแน่นอนนอกจากนั้นนะครับการจัดครั้งนี้ยังพิเศษตรงที่มูลนิธิพลังบุญนะครับได้รับมาตรฐาน ISO ในการจัดประกวด พระด้วยนะครับซึ่งในอนาคตอาจจะขยายไปสู่พระ ที่เป็นสายอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเบญจภาคีพระกริ่งปวเรศ พระโลหะที่เป็นนะครับพระหลวงพ่อเงินเนี่ยนะครับก็จะขยายไปเรื่อยๆนะครับซึ่งตอนนี้ได้ทำมาตรฐานสากล ISO เรียบร้อยแล้ว ซึ่งจุดนี้นะครับจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่จะนำไปสู่ กระบวนการต่างๆที่จะไปสู่ต่างประเทศนะครับนอกจากนั้นนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ จะมี นะครับคนจีนเนี่ยจากหลายมณฑลเลยนะครับหลายเมืองเลยไม่ว่าจะเป็นกวางซีคุนหมิงเฉิงตูฉงชิ่ง นะครับ มีกุ้ยหยางกุ้ยโจ ชิงเต่านะครับมีปักกิ่งเซี่ยงไฮ้มีมากันนะครับอย่างน้อยประมาณ30คนจากหลายมณฑลนะครับและจะมีการถ่ายทอดสดหรือการทำไลฟ์ซึ่งต้องแยกนะครับว่าเราใช้ TikTok ในเมืองไทยเนี่ยกับ TikTok ในเมืองจีนเนี่ยนะครับเป็นคนละช่องทางกันเพราะเนี่ยคนจีนที่มานะครับ ก็เป็นคนรุ่นใหม่นะครับที่จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับในอนาคต นะครับซึ่งจะมีการทำการถ่ายคลิปวิดีโอในงานนะครับทั้งถ่ายทอดสดด้วยแล้วก็มีการถ่ายทอดในช่องของเขาเองนี่แหละครับส่งไปยัง นะครับเครือข่ายต่างๆซึ่งมาจากหลายๆเมืองในวันพรุ่งนี้นะครับมีไม่ต่ำกว่า30คนนะครับและไม่ได้มาจากเมืองเดียวกันหมด นอกจากนั้นนะครับจะเป็นการ เปิดตัวนะครับ NFT ซึ่งตอนนี้นะครับพระที่ส่งทุกองค์นะครับ อยู่ในระบบทั้งหมดแล้วก็ ทยอยนะครับอัพขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆฉะนั้นครั้งนี้นะครับการประกวดเนี่ยจะมีพระสมเด็จที่ประกวดเป็น NFT ด้วยซึ่ง NFT ก็จะเป็นนะครับเรียกว่าเป็น digital coin นะครับอย่างหนึ่งนะครับเป็นโทเค็นชนิดหนึ่ง และที่สำคัญนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยเกิดขึ้นในงานนี้ซึ่งอยู่ในมาตรฐาน ISO เราด้วยว่าการประกวดนั้นเนี่ยจะต้องมีการนะครับทำระบบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับและ ที่จะสำคัญไปมากกว่านั้น คลิปที่จะต่อจากคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่มีพระนะครับคลิปละเบอร์1ถึง50ซึ่งรางวัลนี้จะเป็นเฉพาะรางวัลขวัญใจมหาชนเท่านั้น ให้ท่านเข้าไปใต้คลิปและกดโหวตนะครับ ฉะนั้นรางวัลขวัญใจมหาชนก็คือ ต้องดูคลิปนะครับแล้วก็โหวตหมายเลขมาหมายเลขใดนะครับได้มากที่สุดนะครับ5หมายเลขก็จะได้รับรางวัลนะครับเนี่ย1 2 3 4 5นะครับเป็นรางวัลขวัญใจมหาชนอันนี้คือ เราไม่สามารถให้ท่านโหวตพระตามเกณฑ์ต่างๆได้นะครับแต่ถ้าขวัญใจมหาชนเนี่ยได้และมีแค่รางวัลเดียวซึ่งก็จะมีทั้งหมด5ถ้วย1 2 3 4 5นั้นถัดจากคลิปนี้นะครับจะมีคลิปให้โหวตนะครับขอให้ทุกท่านนะครับเข้ามาโหวต ส่วนสำหรับใครนะครับที่สนใจจะมางานในวันพรุ่งนี้นะครับ 10 โมงตรงห้างเปิดนะครับที่ไอคอนสยามนะครับฝั่งธนนะครับ อย่าเข้าใจผิด ไปสยามพารากอนนะครับนี่เราจัดที่ไอคอนสยามนะครับ เพราะฉะนั้นมาถึงปุ๊บนะครับ เราก็คือมีนะครับ ใครอยากดูเพิ่มมีตั๋วหน้างานนะครับอยู่ที่ราคา200 บาทซึ่งถ้าเทียบกับโรงภาพยนตร์ IMAX แล้วเนี่ยท่านเข้ามาเนี่ยซื้อถูกกว่าปกติมาดูหนังอีกนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเราจัดสรรสำหรับหลายคนที่อยากจะเข้ามาร่วมงานนะครับแล้วการมอบรางวัลนะครับรอบนี้จะมีมอบในโรงภาพยนตร์นะครับ ซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับก็จะมีภาพท่านขึ้นจอใหญ่เลยครับในจอ IMAX ซึ่งเป็นจอภาพยนตร์ที่ใหญ่ที่สุด นะครับในนั้นเลยสามารถ นำกล้องส่วนตัวนะครับถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอถ่ายภาพต่างๆในโรงภาพยนตร์ได้เพราะอันนี้เราถือว่าเราจัดและเราจะมีนะครับ ช่างภาพถ่ายภาพทุกท่านไว้ต่างหากด้วยนะครับผมก็จะนำมาเผยแพร่อีกสำหรับ ภาพที่เป็นคลิปส่วนตัวของพระแต่ละองค์นะครับเนื่องจากว่าพอเราทำมาตรฐานแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าผมอธิบายก่อนงานนะครับก็เช่นองค์นี้สวยองค์นี้ไม่สวยเนี่ยมันอาจจะมีผล ต่อทั้งกรรมการก็ดีต่อคนโหวตก็ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำคลิปเฉพาะองค์พระนะครับจะมีการทำให้นะครับแต่ว่าจะทำหลังจาก มีการประกวดแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับฉะนั้นพระของใครนะครับที่เราได้เก็บข้อมูลเก็บรูปไปแล้วนะครับผมจะอธิบายให้ทุกองค์นะครับองค์ไหนได้รางวัลก็อาจจะพูดไปด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้จากหลังงานเพราะฉะนั้นถือว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับคุ้มค่ามากสำหรับทุกท่านแต่ว่าสิ่งที่ท่านจะได้นะครับคือคลิปพระที่ขึ้นตลอดแล้วหลังงานเสร็จนะครับ พระที่ได้รับรางวัลที่1 2 3เนี่ยจะมีการ นะครับประกาศอีกทีหนึ่งด้วยลงในช่อง YouTube นะครับเก็บพระสมเด็จตามตำราแล้ว อาจจะได้รับการเผยแพร่ นะครับไปยังที่จีนอีกในหลายๆช่องทางนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ถือว่าพิเศษนะผมไม่ได้ประกาศก่อนนะครับประกาศวันนี้ให้ทุกท่านได้ทราบว่าพรุ่งนี้นะครับจะมีนะครับคนจีนนะครับมานะครับประมาณ30คนจากต่างเมืองต่างมณฑลกันทั้งหมดแล้วก็จะมีการถ่ายทอดงานนั้นออกไปด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นโอกาสสำคัญเลยนะครับที่จัดขึ้นเชื่อว่ายังไม่มีงานไหนนะครับที่ทำในลักษณะนี้มาก่อนนะครับแล้วก็มี นะครับชาวต่างชาตินะครับชาวจีนเข้ามาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับท่านดูเสร็จแล้วให้รอ คลิปถัดไปนะครับจะมี นะครับสามารถโหวตเลือกได้นะครับใต้คลิปให้เวลานะครับ จนถึงต้องไม่เกิน 11 โมงวันพรุ่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นกรรมการจะต้องรวมคะแนนนะครับเป็นคะแนนมหาชนนะครับอันนี้ขวัญใจมหาชน เพื่อที่จะมอบรางวัลให้ในงานอีกนะครับ งั้นโอกาสมานะครับอันนี้เป็นโอกาสขวัญใจมหาชนนะครับอย่าลืมนะครับ เข้ามาช่วยกันดูท่านก็จะต้องดูด้วยว่าท่านเนี่ยอยู่เบอร์ไหนนะครับต้องจำพระตัวเองให้ได้ด้วยอันนี้สำคัญ และจากนั้นนะครับกรรมการเราตัดสินพระนะครับไม่ทราบเลยครับว่าพระเป็นของใครทั้งหมดดูตามเกณฑ์ตามหลักการแล้วครับไม่ว่าจะเป็นความถูกต้องของพิมพ์ความคมชัดของพิมพ์ลักษณะความซึ้งความสวยงามนะครับ องค์ประกอบศิลป์องค์ประกอบศิลป์มีทั้งองค์ประกอบทางสีของพระนะครับองค์ประกอบของมวลสารมวลสารอยู่ๆจะมาโดดเป็นจุดที่ทำให้เสียพุทธศิลป์ก็ไม่ได้แต่ไม่มีเลยก็ไม่ได้อันนี้รายละเอียดมันเยอะนะครับ แล้วก็เรื่องของความสวยงามเฉพาะเนื้อเช่นถ้าเป็นเนื้อหนึกแกร่งควรจะต้องมีอะไรเนื้อที่เป็นนะครับแตกลายสังคโลกควรจะต้องมีแตกลายสีไหนทั้งหมดนี้เป็นเกณฑ์ในการตัดสินโดยที่ไม่ทราบเจ้าของพระฉะนั้นท่านที่ได้นะครับ จงภูมิใจครับว่างานนี้ถือว่าเป็นมาตรฐานที่สุดแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับออกมาประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านนะครับได้เตรียมตัวและใครที่ตัดสินใจจะมานะครับรีบตัดสินใจนะครับ แล้วอย่าลืมไปโหวตกันในคลิปถัดไปด้วยครับสวัสดีครับ